โอ้ นิทานอันนี้ พี่เขยกับน้องเมีย
ครับ
คือว่าพี่เขยน้องเมียพากันไปวิดปลา
ไปวิดปลา
ปลานา โอ้ วิดก็น้ำแห้งก็ช่วยกันจับปลา พอจับปลาถึงทีนี้ น้องเมียก็ที่นั่งปิดผ้าปิดเลย พี่เขยยังมีอารมณ์
อ๋อ
ยังมีอารมณ์ว่านั่งคำของตัวเอง
คำไม่แข็งไปนะ
เออ พอคำตัวเอง น้องเมียอันนี้
อ๋อ
น้องเมียว่า อันไปเพื่อพี่แกควักเท้าทำเลย
โอ้ ควัก ควักวะ
เออ ควักเท้าทำเลย พี่เขยว่าปลาดุกแทงมา ปลาดุกแทง ซึ่งน้องเมียตกใจ น้องเมียว่า ทำพรือให้
เอ็นดูไอ้นะ
เออ เอ็นดู ทำพรือให้อะ พี่เขยว่าต้องแช่น้ำเยี่ยว ต้องแช่น้ำเยี่ยว น้องเมียไปหาปลก มันว่าไม่ได้ ไม่ได้ ต้องแช่หน่อย
แช่หน่อย ต้องแช่หน่อย โอ้ ไม่ใช่เยี่ยว มันแช่ได้
เออ ลำพังอะ ถึงแช่หน่อย โอ้ แช่หน่อยให้ กะพากลับบ้าน
ให้เองเลย <laughs> พอแช่ได้
พอกลับบ้าน น้องเมียไปบอกพี่สาว พี่เออว่า กะเดียวว่าปลาดุกไม่แทงพี่อะ ควักเท่านี้ เท่านี้ว่ะ
โอ้ เออ ควักเท่าไหน ทำไมดิ ทำไมดิ ควักเท่านั้นนะ
เออ พี่สาวว่า อย่าทำพรือให้อะ น้องให้แช่น้ำเยี่ยว พี่สาว โอ้ย เปรต น้ำโลเอามึงเลย
<laughs> แช่น้ำเยี่ยวนะครับ
โอ้ แทงน้องเมียเลย
แช่น้ำเยี่ยวนะ
น้ำเยี่ยว น้ำเยี่ยว